Rated M for mature.
ฟิวบุมเกิดเป็นโกโก้ครันช์ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนตื่นตื่นได้แล้วตื่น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  ถึงสวนสยามแล้วเอาละไปเล่นสไลเดอร์น้ำกันเถอะ แต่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 ปืนไปด้วยครับแต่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  แต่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 แน่ ได้เวลาสละรถแล้วนะครับเปิดประทุนเฮ้ยเพื่อนนายจอดรถผิดที่หรือเปล่าเนี่ยอ้าว เครื่องเล่นเครื่องแรกมาแล้วครับคือเครื่องบินจากสวรรค์นะครับ <laughs> อ้าว what the hell อู้ เอานี่ตัวลดราคา กิ๊กกึกตึกตึง เอาละนายต้องไปทันก่อน 4:30 นะไม่งั้นตัวมันไม่ลดไปไปไป ไปเลยนะวันนี้ก็จะมา cast เกมนะครับ Call of Duty Modern Warfare 3 นะครับเราจะมาดูกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับภาคที่2นะครับแต่ถ้าที่ผมเล่นมาแล้วผมก็จะบอกเลยนะครับ ว่าเกมนี้ก็ได้ออกมาไม่นานนี้แล้วด้วยนะครับก็ ใครที่ยังไม่เล่นเนี่ยไปหามาเล่นซะนะครับไม่งั้นเสียชาติเกิดเกมเมอร์แน่นอนครับผมพูดถึงเรื่อง กราฟิกนะครับก็ทำให้อลังการขึ้นมาด้วยสวยกว่าภาค2เยอะเลยนะครับแต่ใช้ engine เดียวกันนะฮะเกมนี้ใช้ engine เดียวกับภาค2สร้างนะครับ ก็ดูเอฟเฟกต์ ยอดนะครับเอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์ particle อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแบบเห็นข้อแตกต่างเลยคือเวลายิงปืนนะครับว่าเวลายิงปืนแล้วแบบสั่นก็เหมือนจริงแล้วก็เสียงนี่หนักแน่นกว่าเดิมนะครับยิงแล้วแบบสะใจมันกับภาค2นะครับภาค2นี่แบบยิงแล้วมันงองแงงงองแงงนะครับยิงแล้วมันแบบยังไงวะ เสียงมันก็ไม่ค่อยหนักแน่นนะฮะเสียงมันเหมือนเอาตะหลิวมาตีกับหม้อนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะ ช่วงแรกอันนี้ก็เป็นภารกิจ Black Tuesday นะครับไม่ใช่ Friday ของ อีรีเบคก้านะครับ Friday Friday gonna get down on Friday bitch Boom Oh shit Oh my god Oh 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 Gotta get down on Friday Party in party in woo Party in party in woo Fun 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 ด่านแรกนี่เขาให้ missile มานะครับเป็นปืนสั้นนะฮะ ตอนแรกน่าจะให้ปืนสั้นมาแต่นี้ให้ missile มานะครับแล้วก็ ปืนนี้ M4A1 สามารถซูม scope ได้ด้วยนะฮะ Bomb in the fucking head ตอนนี้ภารกิจของเราให้ยิงไปก่อนนะครับยิงไก่นะฮะ ไปไหนเพื่อนโอเค มีรถมานะครับ จะเล่นปืนเล็กจะไม่ในเมื่อเล่นปืนใหญ่สะใจกว่านี่ <laughs> Sorry guys เอาเดินมาตรงนี้เดินมาโอ้ follow คุณแซนแมนไปนะครับคุณมนุษย์ทรายนะครับคุณมนุษย์ทรายกับคุณกรินช์แล้วก็คุณ รถบรรทุกนะฮะคุณทรัครถบรรทุกประหยัดไฟช่วยชาติในหนู Let's get it on guys.
Bridge truck, hold here till my signal. Frost, with me.
Roger. Copy that. ไอ้บู เฟลอ้าวเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวไหล่ฉันม้ามแตกเปล่าวะ เฟลอย่างหนักเลยนะบุกมาสะเท่เลยนะอยู่ข้างบนนะ What the Fall the fucking head. Oh yeah guys. Oh yeah bitch. Fun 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 fun. <laughs> Look forward into weekend. กึกกึกตึกตึง
Maintain the timeline. We need to hit the exchange.
Roger that. Copy that. Copy that ไม่ได้สั่งให้ copy นะฮะจะ copy ทำไมแปลว่ารับทราบ
Multiple voices.
รู้แล้วครับผมรู้ครับตรงนี้นี่ดูมีสัญญาณมือด้วย กดระเบิดแล้ว บูมกับกูกัน Monster Pop Monster Pop ไกลเราไปอ่ะ
Take us back onto Wall Street.
ดูน้ำ ปากเบี้ยวเลยทำหน้าเคิมเหมือนโดนอาเบะตุ๋ยอะดูนี่ดิ ฮะทำหน้าไม่ได้ขึ้นสวรรค์ เว้ยเกมนี้มันโคตรตีนอยู่ใช้ได้ใช้ได้ เย้สมจริงจัด เรื่องความสมจริงนะหนูให้คะแนนด้วยนะแล้วก็เอฟเฟกต์โอ้โหไฟโอ้เจ๋งมากเลยนะครับจอร์ด สุดยอดอุ้ยมันมาเร็วเงี้ย ควายเอ็ดไข่ควายควายเอ็ดอะไร Roger that อ๋อจะความเงียบเหรอ <laughs> เอาน้อยหนาไปกินอ้าว you fail buddy ถือระเบิดไว้15วินะฮะแล้วก็ปาเฮ้ยประมาณสัก4วิก็พอละ เชียร์กระตุกอะไรวะเนี่ย no 1 2 3 4 1 2 3 4โอ้คนเดียวก็ป่านะถึงกี่วิแล้วเนี่ย เยี่ยม Let's get it on guys หลบทำไมหลบทำไมมาเลยพวกทางสว่างชอบทางสว่างใช่ไหมเอาทางสว่างไป นี่ โอ้แม่งใช้ระเบิดเปลืองมากู ไม่ได้ครับ เราต้องเล่นดีๆแล้วต้องเก็บระเบิดไว้ปาบ้างใครวิ่งมาวะ ถือระเบิดขึ้นมาแล้วพูดว่า ยาลาไนกา 1 2 3 4อะไรวะไม่ไหวไม่ไหว Roger ไปไหนครับขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนลงมาโอเคไปต้องขึ้นเฮ้ยนี่มันร้านขายฮอทดอกของลุง GBB นี่ว่า ก็ลุงจะให้4 ชิ้นน่ะ ไม่เป็นไรผมให้1 ลูกนี่ ไกลละไปอ่ะ ไกลละไปอ่ะ งานพูดไกลละไปนี่ต้องมี accent ในการพูดด้วยนะพูดธรรมดาไม่ได้นะครับต้องไกลละไป แล้วก็ missile มานะครับ ปี๊บปี๊บปี๊บ บูม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย Oh yeah Hell yeah guy ammo Woohoo ลูกกระสุนเติมเตรียมพร้อมเรียบร้อย คุณแซนแมนไปไหนมา Nice Nice ทำไร โอ้ไม่ยอมตายจวงอ้าว what the fuck บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นมีดกับศัตรูนะฮะเพราะเรายิงฟันไม่แม่นอยู่ด้วย แม่งวิ่งวิ่งไปมีสิทธิ์ตายได้นะฮะ ใครจะไปรู้พวกนี้อาจจะมาแบบเบ็ด โอ้ยเม็ดอย่างนี้มีสิทธิ์มวย <laughs> แดกไอ้ระเบิดไอ้แดกระเบิดไอ้สัตว์ โอ้ยอ้าวอ้าว โอ้บุกมากไปหน่อย ต้องค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ โอเคเลือดแดงแล้วเฮ้ย เอ้ยระเบิด เอ้ยเฮียเอ้ยไม่ตายว่ะเพราะกูใส่พารอดนะฮะพารอด <laughs> คิดได้ไงวะ Hey guys โอ้ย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 เฮีย And let's secure guys let's get it on วิ่งมารับกระสุนทำไมโอเคจัดให้หนึ่งดอกปับแบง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  Hey guys, pop in the fucking head. โอเค ทางขึ้นสู่ทางเอ้ยทางสว่างนี่ไงต้องขึ้นไปทางสว่าง ต้องไปดูโดลเทือน โอ้ what the เอาน้อยหนาไปกิน นะเยี่ยม เฮ้ยเยี่ยมไม่ตายได้ไงวะ โอ้เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย headshot <laughs> headshot headshot เอ้ยระเบิดแม่งปาไปไหนวะทำไม เฮ้ยระเบิดมึงเอาขึ้นไป ไม่รับคืนสินค้านะครับ โอ้ย โอ้ยแม่งกระหน่ำ มึงไอ้ซับ <laughs> เอาเติมไม้วางไว้ตรงนี้นะครับ นับ3 2 1ก่อน เดี๋ยว เอาละวันเดือนปี วู้ ว้าว <laughs>
This is Juliet 2-4, requesting
มึนไหม
Roger 01. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil. ETA 3 minutes. ISR is back online.
Use Predator to take out enemy force
Hostiles on the rooftops in your area.
เรียบร้อยครับ อันนี้ เป็นภารกิจอะไรที่ง่ายมาก
You now have OPCON on a fully armed Predator.
โอเคนะหลบมาตรงมุมหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กเล่น Wi-Fi ได้นะครับ ตรงนี้เน็ตแรงนะครับ เพราะว่ามีเสาอยู่เหี้ยเสาพังไปแล้วนี่หว่า ไม่ ปุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์ Hey guys เฮ้ยยังไม่ต้องใช้ทำไม ต้องใช้นี่ยิงไปเลย น่าเห็นไหมครับ มันกว่าเยอะนะ <laughs> ไกลละเปอ เฮ้ย จะเอาอ่ะ อ้าวพลาด อ้าวเครื่องบินเพื่อนเรานี่หว่าเออดีแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านแน่เลยอดดูเบนเทนแย่เลย เฮ้ยใช้ได้ต่อเอาใช้ไม่ได้แล้วนี่หว่า ไปด้วย อ่าฮะ อ่าฮะ Hey guys, surprise!
Metal 01, stand by for new mission directive.
Yeah, we
Over. We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel. Proceed to New York Harbor to assist.
ไอ้ปืนนี่ก็เหมือนภาค2ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ
Metal 01, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
วิธีการจับ หรือปืนนั่น ก็เหมือนกันเด้ นะครับ ทำจังหวะ เอ้ยแบงเครื่องบินใครไม่รู้แต่กูยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ไปไหนเพื่อนนกยิงนกสอยนกนะฮะ bird bird โอ้ right side high เอ้ยเหี้ย โอ้ยทั้งสองลำเลยมึงจะเยอะเกินไปนะมันเยอะมีขอบเขตหน่อย โอ้เลือดแดงแล้วไม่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 โอ้โห เยี่ย เยี่ย เสร็จภารกิจแล้ว Mission accomplished กลับบ้านนอนได้กันแล้วนะครับ เฮ้ย Oh man Oh man มันจะหลบทำไมวะ ปืนไม่ร้อนเหรอวะเออช่างแม่งไม่สนใจอยู่แล้วเฮ้ยมันถึกวะ หลายดอกแล้วเนี่ยหลายดอกแล้วเนี่ย Come on guys <laughs> Yeah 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 take this Oh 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 my god Oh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  my god.